ออกดะวะแล้วทิ้งลูกและภรรยาไว้ลำพังและภรรยาปล่อยให้ภรรยาทำงานคนเดียว อยากทราบว่าอย่างนี้จะบาปหรือไม่แหมอยากจะร้องไห้เลยเห็นอย่างนี้จากพัทลุงอาจารย์ครับว่ามาที่ให้มันชัดเจนครับรอฟังอยู่
ฮารามในการที่จะทิ้งลูกทิ้งเมียเพราะว่าเป็นอามานะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่เราน่ะรับอามานะห์อันนี้มาแต่ว่าเราละเลย
ฮาราม เอา
เราทอดทิ้งถ้าอาจารย์อะหมัดมีลูกสาวใช่ไหม
ครับ
เวลาเขามาขอลูกสาวนะเขาบอกอาจารย์อะหมัดยังไง
ว่าจะเลี้ยงดู
จะเลี้ยงดู
ใช่
เวลาเอาไปแล้วไปหากินกันเองบุฟเฟ่
เฮ้ย มาพูดอย่างนี้ได้ยังไงแหละตอนมาขอบอกว่าจะเลี้ยงดูลูกให้อย่างดีแต่เวลาไปแล้วบอกว่าปล่อยให้ลูกอยู่คนเดียวแล้วก็สมมุติว่าลูกกะ
อัลลอฮ์เนี่ย
ทำไมแฟนแกไปไหนสมมติไปเยี่ยมบ้านลูก แฟนไปแล้วไปออกดะว่าแล้วก็ เก่งอยู่ไง บังบอกอัลลอฮ์ปล่อยให้อัลลอฮ์เลี้ยงตอนมาขอไม่ได้บอกอย่างนั้น
ถ้ามาขอบอกอย่างนั้นให้ไหม
ไม่ให้สิ ไม่ไปหากินให้ลูกเนี่ยเด็กอย่างนี้จะว่าไงอาจารย์จะบาปไหมเดี๋ยวดะว่านี่ดีไหมผมถามนิดนึงดะว่าไปว่าอะไรอาจารย์คำว่าดะว่านี่จริงๆแล้ว
คือ นี่จะคุยรายละเอียดถึงเวลาไม่พอเลยอาจารย์อะหมัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหลืออีก6 นาที
ดะวะนี่คือ การเรียกร้องเชิญชวน
ครับ
ดะวะในอิสลามเนี่ยมีแต่มีอย่างนบีแต่ที่ทำเนี่ยไม่ใช่อย่างนบี
ที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ยนะ
ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่อย่างนบีแต่มีเนี่ยอย่างนบีถ้าอย่างนบีเนี่ยเอาก้าวแรกเลยก็คือ ไม่ต้องตะเวนไปตามที่ต่างๆไม่ต้องตะเวนเพราะว่ามัสยิดแต่ละที่มันไม่มีค่าต่างกัน
ไม่ต้องตะเวนไปไหน
ยกเว้นสามมัสยิดที่นบีบอกลาตุชัดดุริฮาลุอิลลาบิสลาสตินมัสยิดอย่าจัดเตรียมสัมภาระตะเวนไปตามมัสยิดต่างๆนอกจากสามมัสยิดนี้เท่านั้นมัสยิดฮารอมมัสยิดอักซอแล้วก็วะมัสยิดีฮาซานบีบอกมัสยิดของฉันก็คือมัสยิดนบีเพราะงั้นในสามมัสยิดเนี่ยมีคุณค่าที่แตกต่างจากมัสยิดอื่นๆเพราะงั้นจะไปเหนือไปใต้ไปปากีไปอินเดียไปที่ไหนมันก็เท่ากับสุเหร่าที่บ้านนั่นแหละสุเหร่าก็คือสุเหร่ามัสยิดคือมัสยิดภาคฝนเท่านั้นตอนนี้ถามว่าไปเอาไปเนี่ยจะไปขัดเกลาจิตใจจะไปอบรมจิตใจไปอะไรต่ออะไรพอไปเนี่ยมันไม่ใช่หลักสูตรของนบีปัญหาเนี่ยมันเกิดทิ้งลูกทิ้งเมียไหม
ครับ ครับ ทิ้ง
ทิ้งลูกทิ้งเมีย
แล้วมันเป็นวาญิบที่จะต้องดูแลนะปะกออะไรต่ออะไรบางคนบอกให้ตังแล้วอัลลอฮ์ผมเคยคุยนะเขาบอกว่าตังนะเขาให้แล้วนะปะกอผมบอกนะปะกอมีหลายอย่างนะวะ นะปะกอที่ต้องหลับนอนกับภรรยาก็ใช่นะ เดี๋ยวจะหาว่านะปะกอจะตังอย่างเดียวแล้วปล่อยไอ้เรื่องนั้นนะถือว่าเป็นนะปะกอเหมือนกัน
ตอนนี้ตะวักกันเนี่ยผิดสูตร
แต่ว่ากั้นผิดสูตรยังไงอาจารย์
ตะวักกันผิดสูตรคือเราไม่ทำหน้าที่ของเราแล้วเราก็ตะวักกันเราโยนให้อัลลอฮ์มอบหมายต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์เลี้ยง คืออาจารย์อามัด ขับรถไปแล้วก็ปล่อยมาตะวักกัน
อัลลอฮ์
เดี๋ยวกลับบ้านเนี่ยปล่อยพวงมาลัยเหยียบไปเลยฝนตกหนักเนี่ย140ตะวักกันที่ไม่มั่นใจในอัลลอฮ์หรือไงอ่ะ
เนี่ยฝนก็ตกเนี่ย อัลลอฮ์ ตาย โอ้โห
ฮะ คือเราต้องทำหน้าที่ของเราก่อน
เนี่ยอาจารย์
หลักสูตรการตะวักกันน่ะอิสลามสอนแต่เราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเสร็จแล้วมอบหมายอันนี้ทำหน้าที่ยังไม่ทำ
นี่อาจารย์
ทิ้งลูกทิ้งเมียแล้วตะวักกัน
พูดถึงเรื่องครอบครัวนิดนึง